อุ้ย
Du får fixa själv nu så går jag och kollar lite mera.
โอเคโอเค อู้ อุ้ยเบิ่งจับกะเอ้ยเบิ่ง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 นี่จ้ะ มาต่อกลุ่มนี่จ้ะ ที่ไอ้ลังบอกว่าหลายดอกใหญ่พร้อมจ้ะ ป๊าดอ้ายเอ้ย ดอกกันใหญ่ ค่ะตอนนี้ มาถึงป่าใหม่แล้วค่ะทุกคน แล้วพี่หลังก็เจอเห็ดแล้วทุกคนดูค่ะ ดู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 แกบอกเยอะมากๆเยอะฝรั่งนี่เท่าไหร่วะเนี่ย ไหนไหนไหน อุ้ยทุกคน
Ja, vad står det?
อุ้ยสวยมากทุกคนดู โอ้ย ตาฝรั่งดีเหมือนกันนะเนี่ย อู้ จ้ะนี่ เบิ้ง ใหญ่อยู่จ้ะใหญ่อยู่ มามาเก็บเลยเก็บเลย โอ้ยใหญ่ละจ้ะนี่ดอกพอเก็บได้อยู่จ้ะเนี่ย อุ้ย โอ้ยทำไมสีโทรศัพท์มันเป็นแบบนี้ทุกคน สะท้อน สีโทรศัพท์ ท่าน ให้อ้ายซอยตัดขาเลยจ้ะ ขั้นเยอะๆป่ะแม่ฮะ ให้อ้ายซอยตัดขา ไอ้ล่างซอยตัดขาจ้ะ อุ้ย เอาแต่ดอกบานๆแล้วนะจ๊ะนะมึง งามๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ไหมจ๊ะ
Jag ska kolla mera under här.
เยอะ นั่นจ้ะ อันนี้เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกรอบจ้ะเนี่ยเนี่ย ไว้ก่อนจ้า อ๋อทุกคนเบิ้ง กลุ่มนี้จ้ากลุ่มนี้
Oj.
อุ้ย
Jäklar vad beautiful.
อุ้ย jättefin นะ อุ้ย
Du får fixa själv nu så går jag och kollar lite mera.
โอเคโอเค โอเค
Åh!
โอ้ jättefin เก็บจ้ะเก็บ อืม งามคักไหมจ้ะ เห็ด จ้าเบิ่ง ปาดเห็ดกินเป็นสั้นเป็นสั้นนะจ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใบไม้ สีสวยๆเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งตัวนี้เด้อทุกคนเอ้ยที่จะให้เบิ่งจ้านี่ เอ้ยงามจ้ะ อันนี้มันน้อยก็เอาเลยจ้ะเพราะมันหักแล้ว หักออกมาแล้วก็เอาเลย จ้ะ ป้าดพี่น้องเจ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ ใบไม้บังกล้องจ้ะ ดงเห็ด ไม่เคยผิดหวังจ้ามาดงนี่ ดงนี้แบบว่าไม่มีคนมาเอานะทุกคน มีแค่ทิพย์กับสอง พี่หลังนะสองคนผัวเมียมาเก็บกันค่ะตรงนี้ เราก็เลยหมานจ้าหมาน หมานพออย่างบ่มีคนมาเก็บจ้า ตรงนี้เป็นดงของเราเข้ามาเอง ทุกคนคงจะไม่รู้ว่ามันมีเห็ดมั้ง นี่จ้ะ นี่อีกจ้ะ อันนี้น้อยก็บ่เอานะแต่เนาะ เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บ อีกสักเดือนหนึ่งจ้ะอีกสักสองอาทิตย์ก็ เต็มเลยแหละจ้ะตรงนี้เนาะ ป่านี่ ออกเต็มป่าเลยจ้ะ เนี่ยค่ะทุกคน มองลงมาจากในรถนะคะ เจอตรงนี้จ้าเห็นเหลืองๆมาต่อป่านี้กัน เขาจะขึ้นริมถนนค่ะทุกคน แบบนี้ ปาดดอกใหญ่อยู่จ้า ปะ ปาติโท อยู่ริมถนนนะจ้ะเนาะ มันจะใหญ่ก่อนจ้ะทุกคน ริมถนนมันจะโตก่อน ไอ้ซิงเข้ามา Come here, uh, Kippa. Hjälpa mig. Hjälpa mig. Här! Det är stora.
Då hittar jag.
Hitta mera.
Mm. Du tar en banan också.
ดอกใหญ่จ้ะทุกคน นี่ ปาดนี่จ้ะ จ้ะ นี่อีก จ้ะ ทุกคนเบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่ง จะพาเข้าไปมุดเข้าไปจ้ะ โอ้ยอยู่ด้านล่างนี่จ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะ อ๋อไปจังใดล่ะ ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อจ้ะ อ๋อ มุด ปาดป่านนี้ยังเหลียวเห็นเนาะจ้ะเนาะ เหลืองสะดุดตาจ้ะ เหลืองสะดุดตา ส่องเข้ามาเห็นเหลืองสะดุดตาเนาะ นั่นนะ มันอีกจ้ะ นี่อีกจีน้อยๆเยอะแยะเลย เฮ้ยคุณน่ะ ขึ้นหมดโพ้นเลยจ้ะ นู่นอีกอุ้ยด้านนอกนู่นอีก อุ้ยสงสัยป้านี่ อุ้ยสงสัยอันนี้ป้า คือหลายแต่เห็ด ไปต้อยมามา นี่จ้ะอยู่ใกล้ๆกันจ้ะ ตอนแรกที่เห็นดอกเดียว นี่ ว้าย เห็ดไหม นี่ เอาไปก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมาเอา นี่ง่ายแล้วจ้ะนี่เบิ้ง ฝนตกจ้ะทุกคนเห็ดเปียก เห็ดมันเปียกมันแฉะ มันเปาะจ้ะ เบิ้ง โอ้ยกล่อง แสง ปิดไว้จ้ะ อุ้ย ที่จะมีแก้เหรอไอ้สิ่ง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ะทุกคน ป๊าด มาเจอเบิ้ง เอาไปก้อนจ้ะนี่ อันนี้เอาเลยเอาเลยอันนี้ เฮ้ย Hjälpa mig här. Inte. Kan inte hjälpa mig. <laughs> วิซาเรมิเกะ เยอะมากๆพี่หลังบอกเก็บเร็วๆ <laughs> เออไป อันนี้จงไว้จ้ะเดี๋ยวจะมาเอาอีกนะจ๊ะเนาะไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ไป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  ไป เยอะเยอะเยอะ อีกตรงนี้จ้ะโอ๊ย อ่านลังเจออีกฝั่งนู่นจ้ะหลายหลายแกบอก หลายฝรั่งนี่มันเท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคน หลายฝรั่งสามดอก ที่ต้นตัดขาไปน้ำจัดเพราะว่า เห็ดเห็ดมันเปียกจ้ะ เห็ดมันเปียก แล้วมันจะ ดินนะจ้ะมันจะไปเข่าตามซอกตามหลืบมันจะทำความสะอาดยากจ้ะพี่น้องจ้ะ เลยต้องตัดขาไปน้ำเอ้านี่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  เห็ดมันไม่ได้แห้งเนาะ มันจะไม่สะอาดเวลาไปปัดมันจะปัดยากจ้ะ เปียกฝนจ้ะฝนตก อืม ป๊าด ป๊าดอ้ายขอห้องอู้อู้อู้ทั้งพุ่นไหมจ้ะ สงสัยหลายคักเห็ดไหม ไปต่อจ้ะไปต่อไปไปไป ไปจ้ะไปไป อ้ายคอยห้องปฏิโทปฏิโทอยู่ทางพุ่นไหมจ้ะไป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 ฝ่าไปเก็บจ้ะทุกคน หลายหลายว่าสันแล้วว่ะ นี่ ปาดปฏิโทปฏิโทว่าสันแล้วว่ะเอา โดดขามหน้ามันยังไงล่ะ <laughs> ทุกคน พูน่ะเห็นเห็นเห็ดบ่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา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 ตรงนี้จ้ะมาตรงนี้ อุ้ยโอ้โอ้ติดลมติดลมติดลม ปาดเห็ดปาดจำเพาะไอ้ลังเอิญปฏิโทปฏิโทปาดเห็ดปาด ยอจะจะมีแก ปัง ฮะ อู้ อุ้ยเบิ่งจับกะจำเป็นทั้งหมด จำเพาะไอ้ลังบอกปฏิโทปฏิโท นี่จ้ะเบิ้ง เห็ด พี่ รอบเลย เก็บยังไงวะเนี่ย
Keep
เก็บเห็ดเก็บเห็ด นู่นนะ
Mera, mera, mera.
นู่นนะนู่นนะ ว้ายเก็บยังไงเนี่ยมามามาลุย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  เริ่มเลยนะจ๊ะเนาะเอาเฉพาะดอกบานๆแล้วนะจ๊ะนะ บานแล้วแบบดูใหญ่แล้วนะ เล็กๆก็ทิ้งไว้เลยจ้ะ ไม่มีใครมาหรอก มันต่างต่างเมืองจ้าต่างเมืองที่โบยานไหน จันก็มาเก็บดอกจัน ต่างเมืองมันไม่ค่อยมีใครมา เมืองที่ทิพมาเนี่ยโอ้ยอายย่างเหยียบเห็ดบอกเหรอ ทิ้งไว้เป็นบาง ดอกไหนไม่ใหญ่มากก็ทิ้งไว้เลยเนาะจ้ะเนาะพูดนะ ป๊าดเห็ดไหมปฏิโทปฏิเท ปฏิเทเห็ด กลุ่มนี้กลุ่มนี้ว่าใหญ่แล้ว อืม ป๊าดเห็ดว่าจะเจ็บยังไงวะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ แต่มันเป็นขาสั่นๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ขาไม่ยาวมากเนี่ยเห็นไหม นี่ โอ้ย ไม่อยากไปโดดมันเลยจ้ะเอาไว้เอาไว้ มามามาข้ามมาตรงนี้จ้ะ ข้ามมาตรงนี้จ้ะทุกคน เอาเฉพาะใหญ่ๆเล็กๆเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ เล็กไว้ก่อน เอานี่ มันแบนไม่ทับจ้ะ เห็ดเปาะมากเลยจ้ะ เห็ดเปาะ เห็นเปาะบางมากๆเลยจ้ะเพราะว่า โดนฝนจ้า โดนฝนเมื่อคืนเนาะ ฝนตก ซุนนิดหน่อยก็แตก ก็เลยบ่ให้อ้ายล่างเก็บจ้ะ แกเก็บแกเก็บ มั่วซั่วแกเก็บ ดึงปวดปวด แกเก็บแบบเก็บเห็ดบ่เป็นไหมจ้ะ ฝรั่งจะเก็บเห็ดบ่ทันได้เป็นเนาะ มันแตกนะจ๊ะ แกหยุมมันมันแตกดอกแตกที่กูเลย บ่ให้เก็บ ตัดขาให้จ้ะมื้อนี้ ทำหน้าที่ตัดขาจ้ะ <laughs> เก็บเห็ดไม่สวยจ้ะ ไป แต่ดอกใหญ่แกเก็บเป็นอยู่จ้ะ ดอกใหญ่นะเนี่ยทุกคน ถ้าดอกใหญ่นะแกเก็บเป็นอยู่ โอ้ยหมูเจ้าเบิ้ง หมูเจ้าหมูเจ้า เห็ดไหม ข้างนี้ค่ะ เย็บไปแม่ฮะ แล้วก็ตัดขาหายจ้ะทุกคนจ้ะ ยับปะยับปะ ยับปะเด้อ ข้าง
Du måste snart vila. Mm. Ja, du får vara hemma på onsdag och städa, gumman.
เดี๋ยว
Skit i att plocka svamp.
Inte städa den. ทุกคนมา โอ้ยดอกน้อยๆพีน้อยๆหลายหลาย เดี๋ยว ลงจ้ะ เห็ด ตรงเห็ดคักๆนั่น โอ้ย เบิ่งจ้ะ ถ้าเอามันต้องเอายกกลุ่มเลยไหม อ่ะอ้าย เอาหรือเปล่าโอ๊ย ตัดสินใจยากไหมจ๊ะ อ้าย พอได้จ้ะทุกคน ยังไงวะ พี่ เปิดพูนะ เบิ้ง ที่เหลือไว้จ้ะ เดี๋ยวมาเอาจ้ะ มาเอาอีก อีกสองอาทิตย์จ้ะที่จะมาอีกสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นี่แหละจ้ะ อ่ะ ไอ้ตัด ไปจ้ะไปต่อกลุ่มนึงจ้ะทุกคน มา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  กลุ่มนี้ กลุ่ม นี้ก็
Gå ut på vägen älskling.
ฮะ
Gå ut på vägen.
เยอะเยอะ กลุ่ม
Det är ingen med bil så de vill kolla på vägen.
เยอะ กลุ่มนี้ก็เยอะเลยจ้ะ อ้ายบอก ไอ้รังว่าหลายหลายจ้ะ อยู่ไหนนะ หลายหลายอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยว พี่น้องเอ้ยบังเบิงเบิงเบิงนี่จ้ะ มาต่อกลุ่มนี่จ้ะ ที่ไอ้รังบอกว่าหลายดอกใหญ่พร้อมจ้ะ ป๊าดอ้ายเอ้ย ดอกกันใหญ่ ทั้งหลายทั้งใหญ่จ้ะ
Nej, du får fixa själv. Jag måste vila lite.
เยอะเยอะเยอะโอเค
Sen får vi köra länge.
โอเค โอ้ยเดี๋ยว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 ได้จ้ะ เดี๋ยวนี่ ข้าง นางบ่มักตัดขาให้ดอกจ้ะทุกคน เธอตัดเอาเองเด้อว่าซั่น มันบ่ม่วนนะทุกคน ก็มัก มักเลาะให้จ้ะ มักเลาะหาเห็ดให้ นี่จ้ะ ป้าดทุกคน เจ้าเบิ่ง เบิ่งขา ปวดปวดยังไงเอาปิด ปื๊ดนี่นะ ปื๊ด เห็ดไหม โผดโพแม่จ้ะ ปวดปวด โผดโพแม่จ้าเบิ่ง อืม ปื๊ดเห็ดไหม งามโพดงามโพ เบิ่ง เดี๋ยว ปิดไว้ก่อนจ้ะ ปิดไว้อันนี้ แล้วก็มาเอาอีก เบิ่งอันนี้ได้จ้ะ โอ้ โอ้ย นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ เบิ่ง นั่งอยู่ทั้งคนเดี๋ยวนี่ ที่สายทางเงา อาชาพอบานบาน บาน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  อุ้ย นี่จ้ะ อุ้ย เหลือไว้ก็ไม่เป็นไรจ้ะตรงนี้ มาตามเก็บที่หลัง เดี๋ยวตรงนี้จ้ะ เอ๊ะ ตัวตัว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวระวังที่ที่ย่างที่ตรง ย่านเหยียบเห็ดจ้ะ เห็ดมันเป็นกี่น้อยๆหลายหลาย เดี๋ยวต้องมาตามเก็บที่หลังจ้ะ เนี่ย คนเห็นบ่ ก้มเงยก้มเงย ก้มเงยก้มเงยนู่น เดี๋ยวจ้ะมีอีกมีอีก มีอีก เดี๋ยว เราจะต้องมา มีอีกจ้าตรงนี้ ไงคือกันเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อจ้า นี่จ้า ดอกไงเราจะตรงนี้สองดอก เริ่มไง ป้าทางไหนก็มีจ้ะ ต้นไม้ทับ นี่ขา ข้างในนี่จ้ะเดี๋ยวทุกคนบ่เห็นดอกเนาะ มันเอากล่องเขายาก จ้า นี่ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วกลุ่มนี่จ้ะเดี๋ยวจะตัดขาจ้ะ นี่จ้า เต้นดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ
ขอบคุณที่รับชมครับ